มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทางสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีคุณฟังผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเรา สองช่องทางก็คือทาง on air หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ทางออนไลน์ ทางเพจนะครับของสวทปัตตานีนะครับผมได้รับข้อมูลมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับเรื่องของปลานอกน้ำเป็นปลาที่สายบุรีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังให้พี่น้องได้ดูนะฮะชมภาพกันไปด้วยเลยเมื่อวานนี้คือผมได้มีโอกาสพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่สำนักงานประมงจังหวัดปัตตานีนะครับเรื่องของผลกระทบจากมหาอุทกภัยเราจะเรียกกันอย่างนี้ก็ได้ไม่ใช่แต่เฉพาะที่สายบุรีเท่านั้นนะครับมันจะมีในส่วนของทางปานาเระกระเพาะไม้แก่น พื้นที่ที่ผมกล่าวอ้างถึงทั้งหมดเนี่ย เป็นพื้นที่ที่ติดแม่น้ำสายบุรี ประมงจังหวัดปัตตานีเนี่ยก็ได้มีการสำรวจนะครับว่าใครผู้ใดได้รับความเสียหายอย่างไรก็สามารถที่จะมา แจ้งนะครับขอรับการเยียวยาซึ่งทางประมงจังหวัดปัตตานีก็ได้มอบหมายให้กับทางประมงอำเภอนะครับเข้าไปดูแลก่อนในส่วนของทางสำนักงานประมงจังหวัดปัตตานีนั้นจริงๆได้มีการดำเนินการกันตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดอุทกภัยแล้วนะครับก่อนเกิดภัยทางสำนักงานประมงจังหวัดปัตตานีได้มีการแจ้งเตือนประชาชน โดยให้เกษตรกรเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ในช่วงฤดูมรสุมแล้วก็ฝนตกหนักลมแรงน้ำหลากเช่นย้ายกระชังไปอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยนะเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้น สอง มีการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรจับผลผลิตจำหน่ายก่อนฤดูฝนก่อนที่ฝนตกหนักจะมา สาม หาช่องทางการจำหน่ายปลากระพงขาวจากที่ผมได้ทราบเนี่ยตอนคือรู้นะว่ามีกระพงแดงกระพงขาวนะครับแต่ว่าที่พี่น้องเกษตรกรเลี้ยงส่วนมากก็จะเป็นกระพงขาว นะฮะโดยการ ประสานงาน ความร่วมมือหลากหลายหน่วยงานภาครัฐทั้งเอกชนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่ ซึ่งท่านก็ได้มีการประสานกับส่วนฝ่ายหลายๆที่ทั้งสบต.กรมการค้าภายในกรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมการค้าภายใน ได้มีการช่วยหาตลาดในการจำหน่ายปลากระพงขาวเนี่ยสิบตัน กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ได้ช่วยกระจายปลากระพงขาวเนี่ยจำนวนสี่ตัน ส่วนบริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และก็รวมถึงห้างแมคโครซึ่งเป็นเอกชนนะฮะมีการช่วยหาตลาดและก็จำหน่าย จำนวนถึงหกตันแล้วก็ส่งปลากระพงขายภายในจังหวัด ปัตตานีแล้วก็ภายนอกจังหวัดอีกหลายจังหวัดนะครับจำนวนถึงสิบสี่ตัน ขายของปลากระพงขาวผ่านมาเนี่ยถึง สามสิบสี่ ตันอันนี้ก่อนเกิดเหตุนะครับคือจริงๆมันมีมูลเหตุตรงที่ว่าอย่างกรณีก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็คือมันจะมีปลาที่คือเข้ามาทางด่านชายแดนเป็นปลาจากประเทศมาเลเซียนะครับสมมุติว่าปลาหลัก สามถึงห้า กิโลเราจะขายอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแต่ว่าปลา ของมาเลเซียที่เข้ามา ตัวเท่ากันแต่ขายเพียงร้อยเดียวเอาพูดกันอย่างต่อไปต่อมาก็คือว่า พี่น้องเราเราก็บริโภคนะครับในสินค้าที่ที่ถูกกว่าเท่านั้นเองอันนี้คือวิกฤตที่หนึ่งนะครับแต่วิกฤตที่สองคือหลังจากหลังจากที่เกิดภัยพิบัตินะฮะ พอเกิดภัยพิบัติปุ๊บ ปลาเกิดอาการน็อกน้ำน็อกน้ำเนี่ยผมก็ได้ถามทางเจ้าหน้าที่ของทางประมงจังหวัดปัตตานีนะครับปลาน็อกน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะลงไปคือความหมายก็คือจมนะครับพี่น้องเกษตรกรจะต้องดำลงไปเก็บปลา และหรือบางทีไปทั้งกระชังน้ำแรงไปทั้งกระชังนะคือสูญหายทั้งกระชังทั้งปลา หลังเกิดภัยตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจนถึงปัจจุบันสำนักงานประมงจังหวัดปัตตานีได้เร่งสำรวจจนถึงขณะนี้นะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงขาวตามหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามระเบียบกระทรวงการคลังนะครับว่าว่าด้วยเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เพราะว่ามีเกษตรกรที่ได้รับความเสียหาย ประมาณเบื้องต้นเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยห้ารายแค่คิดเป็นกระชังเนี่ยก็ สองร้อย เจ็ดสิบสอง กระชังเรื่องของภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นแล้วก็การช่วยเหลือเนี่ยจะเป็นอย่างไรทางประมงจังหวัดเนี่ยคือเขาไม่ได้นิ่งนอนใจ ซึ่งก็ได้รวมรวมการเฉพาะกิจในการช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับพี่น้องนะความเสียหายใน ยี่สิบห้า กว่าล้านบาทนะครับเห็นใจนะพี่น้องประชาชนผู้ เป็นเกษตรกร สำหรับการขั้นตอนของการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายสำนักงานประมงอำเภอสายบุรีเป็นหน่วยงานรับแจ้งความเสียหายตรวจสอบแล้วก็รายงานข้อมูลไปยังคณะกรรมการให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติระดับอำเภอตัวย่อว่า กชพอ นะครับแล้วก็รวบรวมข้อมูลส่งจังหวัดปัตตานีเพื่อนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยระดับจังหวัดกชพจ นะฮะตามลำดับต่อไปโดยเกษตรกร ผู้ได้รับผลกระทบต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำวงเล็บทบหนึ่ง นะครับ กับกรมประมง